สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาเข้าสวนอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาชมต้นว่านงาช้างนะคะ ต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ ไม่ได้ลงคลิปลงวิดีโอเลย วันนี้ก็คือจะมาพามาชมต้นว่านงาช้างนะคะ อันนี้นะคะ หลังจากที่เปลี่ยนกระถางใหม่ไปแล้วนะคะ ต้นเขาจะโตขึ้น ตอนนั้นคือต้นยังเล็กๆอยู่เลย ตอนนี้คือเราเปลี่ยนกระถางแล้วต้นเขาจะมีขนาดใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย อันนี้เป็นส่วนของต้นว่านงาช้างนะคะ ไม้ฟอกอากาศ ไม้ดอก ไม้ประดับนะคะ ในบ้าน สวยค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะ ลักษณะลำต้นเขาจะมีใบแผ่ออกมาคล้ายๆใบพัด สวยงามมาก ต้นนี้คือชอบมากเลย ต้นนี้คือเริ่มปลูกตั้งแต่เริ่มแรกเลยสำหรับต้น ว่านงาช้าง ถูกตาถูกใจสะดุดตั้งแต่ครั้งแรกเลย มันมีเอกลักษณ์พิเศษสวยงาม มัน ดูและสวยดู งามสดชื่นสบายตา อันนี้นะคะ ต้น ว่านงาช้างนะคะ สำหรับในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นว่านงาช้างเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ในส่วนของกระถางนี้เก๋จะใช้เป็น ใบชำนะคะ ใช้กันวิธีการชำใบนะคะ นี่ ซึ่งยังไม่ออกเป็นหน่อแขนงมากเท่าไหร่ เขาจะออกเป็นใบเล็กๆขนาดนี้ก่อน นะคะ อันนี้นะคะคือตัวใบที่ชำนะคะ ใบที่ชำ ใบที่ชำ ออกมา เราเด็ดออกมา1ใบ แล้วเราก็มาชำในกระถาง 1ใบคือสามารถแต่งหน่อได้ตั้ง3หน่อเลยนะคะเนี่ย หน่อ อันนี้คือต้นเล็กของเขา พอโตขึ้นนิดนึง เขาก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะมี ใบก็จะม้วนเป็นวงกลมขึ้นแบบนี้ เป็นกลมๆขึ้นแบบนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้คือชำจากใบทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถชำได้เลยนะคะ คือวิธีการก็คือ เด็ดจาก ตัวนี้ ใบที่อยู่ล่างสุดนี้ นี่ใบที่อยู่ล่างสุดก็ได้นะคะ ตัวนี้เด็ดออกมา1ใบนะคะ เด็ดออกมา1ใบ แล้วก็มาชำลงกระถางได้เลยนะคะ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็จะมีหน่อ แตกออกมาแบบนี้ เกิดง่ายมากสำหรับต้นว่านงาช้าง ปลูกง่ายดูแลง่าย คือชำทิ้งไว้ชำ จน ประมาณ หนึ่งเดือน ก็แตกหน่อแล้วค่ะ ต้นนี้ออกง่ายมาก เกิดง่ายตายยาก นี่ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้ พอโตขึ้นหน่อยก็จะใบก็จะม้วนเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ นี่ ชำง่ายสวยงามด้วย อันนี้คือการชำแบบรวดเร็วนะคะ คือเราไม่ต้องรอเขาแตกหน่อเราก็คือหักใบเข้ามาชำได้เลย ใบที่ใบแก่ๆหน่อย นี่ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ